ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ผมพามานะครับพามา ทำความรู้จักนะครับ กับพันธุ์มันสำปะหลังนะครับอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ สำหรับมันแปลงนี้นะครับเป็น แปลงมันนะครับของพ่อน้องฟาร์มนะครับผมที่ เฮ้าขุดไป ช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับผม หลายๆท่านนะครับที่ติดตามผมนะครับอาจจะ รู้จักนะครับ สำหรับนะครับสำหรับ มันแปลงนี้นะครับเนี่ยที่ก็อยู่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ โดยส่วนหลายนะครับ พ่อน้องฟาร์มนะครับจะปลูกเป็น พันธุ์มันนะครับเป็นห้วยบงนะครับห้วยบงแปดศูนย์นะครับ กับสลับกับ พวงเพชรนะครับผมแล้วก็มีหลายๆพันธุ์นะครับที่เพิ่นขยายไว้นะครับ เมื่อนี้นะครับผมก็เลยถือโอกาสนะครับมาแนะนำนะครับ กับหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือมันนะครับ ห้วยบงนะครับห้วยบงแปดศูนย์นะครับผม เดี๋ยวผมที่เอาข้อมูลนะครับคร่าวๆนะครับมาให้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับปกตินะครับปกติพันธุ์มันห้วยบงแปดศูนย์นะครับ สิแตกงาสูงนะครับแต่ว่าปีนี้ ผมกับบ่ทราบสาเหตุคือกันนะครับว่าเป็นหยัง สายพันธุ์เพิ่นนะครับเป็นหยังคือแตกงาไว้นะครับ แล้วก็ ออกดอกนะครับ มีหมากนะครับผม เพราะว่าผมเห็นเกือบ ทั้งแปลงนะครับ เกือบทั้งแปลงที่เพิ่น แตกงาไว้นะครับ เพราะว่าโดยลักษณะสายพันธุ์เพิ่นแล้วนะครับเพิ่นที่แตกงาสูงนะครับ ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสี่สิบนะครับเพิ่นจะแตกงานะครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนี่แตกสูงนะครับ ปีนี้ผมก็บ่แน่ใจคือกันว่า สายพันธุ์เพิ่นปรับสภาพมาจากไหนนะครับเพิ่นแตกงานะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะสภาวะแล้งนะครับ เหตุให้เพิ่นแตกงานะครับแล้วก็ ออกดอกนะครับนี่ครับ ออกดอกนะครับมีหมากนะครับผม กับมันห้วยบงนะครับ แปดศูนย์นะครับอายุ ปลูกช่วง น่าจะต้นกลาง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 เดือนธันวานะครับผม นี่ครับอายุก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับ ลาต้นก็ให้สูงนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง ลักษณะนะครับ ลักษณะ ลักษณะยอดนะครับ ยอดเพิ่นนะครับ จะออก เขียวอ่อนนะครับผม บ่ได้อมม่วงคือ ห้วยบงหกสิบนะครับจะออกเขียวอ่อนนะครับหูใบ หูใบนะครับ หูใบ นี่ครับจะเป็นง่อนขึ้นนะครับ เป็นเส้นเดี่ยวใหญ่ๆนะครับผม นี่ครับ ก้านใบก็ นะครับสำหรับก้านใบเพิ่นจะออกเป็นสีเขียวนะครับ เขียวอมชมพูนะครับแต่ว่าบ่ชมพูหลายนะครับ ผลชมพูมาน้อยๆนะครับผมถ้าใบแก่ก็จะเขียวเลยนะครับ ใบทรงใบก็หอกนะครับทรงหอกนะครับ ใบหนานะครับใบใหญ่นะครับ นี่ครับ สำหรับนะครับ มันห้วยบงแปดสิบนะครับ ก็เป็นการนะครับการพัฒนานะครับร่วมกันนะครับระหว่าง มหาวิทยาลัยนะครับเกษตรศาสตร์นะครับ กับ มูลนิธินะครับ สถาบันพัฒนานะครับมันสำปะหลังแห่งประเทศไทยนะครับผม กับได้เป็นพันธุ์ผสมนะครับระหว่างนะครับพันธุ์ระยองหานะครับผม บวกกับพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ โดยมีลักษณะเด่นนะครับลักษณะเด่นเลยก็คือแป้งสูงนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับอยู่ที่นะครับอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ซึ่ง ซึ่งได้ปริมาณหัวสดค่อนข้างสูงคือกันนะครับ เฉลี่ยใกล้เคียงกันกับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับแล้วก็พันธุ์ห้วยบงหกสิบนะครับแต่ว่า เปอร์เซ็นต์แป้ง สูงกว่านะครับ แล้วก็ทำการปลูกทดลองมาหลายปีนะครับแล้วก็ยื่นจดทะเบียนนะครับ ยื่นจดทะเบียนนะครับรับรองสิทธิบัตรนะครับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผม กับมันห้วยบงแปดสิบนะครับผม แล้วก็มีข้อห้ามนะครับคือห้ามส่งพันธุ์นะครับไปปลูก ต่างประเทศนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูล ลักษณะเด่นนะครับ หลายๆขอเลยครับของมันสำปะหลังพันธุ์ห้วยบงแปดสิบนะครับ มาให้รับชมรับฟังนะครับ สำหรับนะครับ ลักษณะเด่นของเพิ่นเลยนะครับ มีหลายข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือให้ผลผลิตหัวสดสูงนะครับผมอยู่เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับถึง ห้าจุดห้า ตันต่อไร่นะครับผม นี่ครับซึ่งแปลงนี้ก็ อยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับว่าปีที่แล้วนี่พ่อน้องฟาร์มนะครับ ขุดไปนะครับใน ก็ สิบกว่าไร่นะครับเฉลี่ยก็อยู่ตกอยู่ไร่ไร่หนึ่งกับประมาณห้าตัน กว่านะครับห้าตัน ก็ได้เงิน มาหน่อยบาทนะครับเพราะว่าช่วงนั้นอยู่ ราคาอยู่สองบาทหกสิบนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ข้อที่สองนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับของมันห้วยบงหกห้วยบงแปดศูนย์นะครับขออภัยนะครับ แป้งจะสูงนะครับอยู่ที่เฉลี่ยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ซึ่งที่ผมมาขุดนะครับมาแก่ให้เพิ่นนะครับแป้ง ก็อยู่ที่ เริ่มต้นเลยนะครับอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับ ไปจนถึง บางเถียวนะครับอยู่ที่สามสิบสองนะครับกับมี่นะครับกับค่าเฉลี่ยเพิ่นก็อยู่ประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับผม สำหรับมันแปลงนี้นะครับผม แล้วก็ข้อที่สามนะครับข้อที่สาม ก็คือเกิดดีครับ เกิดดีแล้วก็อัตราการอยู่รอดสูงนะครับผม นี่ครับประมาณแปลงนี้ครับเกิดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ มา เสริมมาสามเขาบ่หลายปานใดนะครับผม นี่ครับค่อนข้างที่จะ เกิดดีนะครับ กะข้อที่สี่นะครับกะ แตกงาสูงนะครับ ช่วงที่ปลูกฤดูกาลที่แล้วนะครับแตกงาสูงแต่ว่าปีนี้ ผมก็บ่แน่ใจนะครับว่าสาเหตุนะครับเป็นอย่างเพิ่นคือแตกงาไว้นะครับแล้วก็ออกดอกนะครับ แล้วก็มีหมากติดมานะครับผม แล้วก็แป้งสูงนะครับมี เปอร์เซ็นต์นะครับไซยาไนด์นะครับ สูงนะครับ เฮ็ดให้ พวกเพลี้ยแป้งนะครับพวก แมลงนะครับศัตรูพืชนี่ครับบ่ค่อยกินนะครับเพราะว่าเพิ่นมี เปอร์เซ็นต์ไซยาไนด์สูงนะครับ เฮ็ดให้ต้านทานโรคนะครับผม ครับลักษณะใบลักษณะยอดนะครับผมให้เบิ่งคร่าวๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ขวดให้เบิ่ง หัวนะครับคร่าวๆลักษณะหัวเพิ่นนะครับมันแก่ แปดถึงสิบสองเดือนนี้ หัวเพิ่นจะออกสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล อ่อนๆนะครับผม ลำต้นเพิ่นนะครับนี่ครับ ลำต้นก็จะออกสีเขียวเงินนะครับ สีเขียวเงินนะครับใบหนานะครับ ค่อนข้างทิมใบซ่านะครับ ทิมใบซ่าใบหนาเขียวเข้มนะครับ ใบรูปทรงหอกนะครับผม ครับเดี๋ยวให้เบิ่งลักษณะหัวนะครับ ลักษณะหัวครับผมบ่ได้ ขุดสุดหัวนะครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับ นี่ อายุนะครับสี่เดือนกว่าๆนะครับ เทียบ กับ นี่ครับ ไฟแช็กนะครับ ทางที่จะแดดนะครับ นี่ครับห้วยบงแปดศูนย์นะครับ หัวเพิ่นจะออกสี ออกน้ำตาลนะครับออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แต่ว่ากันเพิ่นแก่มากเพิ่นก็จะออกเข้มกว่านี้นะครับแต่ว่าก็บ่เข้มหลายนะครับ จะบ่เข้มคักเหมือนเกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับ นี่ครับ สี่เดือน กว่าๆนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับไถไถใส่ปุ๋ยนะครับ ไถเบิกใส่ปุ๋ยตอนอายุหนึ่งเดือนนะครับ เที่ยวเดียวนะครับเพิ่งใส่เที่ยวเดียวนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเงาหนึ่งนะครับ
ทำไม
นี่ครับ
อยากอยากไปหน้าห้องเร็ว
กับนี่ครับ ใส่ปุ๋ยตอนหนึ่งเดือนนะครับผม ว่าต้น ตอนนี้ก็อายุ สี่เดือนกว่าๆนะครับปลูกตอน อาจจะกลางๆเดือนธันวานะครับผมช่วงนั้นกำลัง แล้งอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ อัตราการงอกอัตราการเกิดแล้วก็อยู่รอดนะครับค่อนข้างที่จะหลายนะครับอยู่ที่ ประมาณเก้าสิบนะครับ เกิดดีนะครับผม แล้วก็ลงหัวค่อนข้างดีนะครับ กับมันห้วยบงแปดศูนย์นะครับ ที่มีข้อดี ข้อเด่นนะครับหลายอย่างนะครับ หนึ่งก็คือเปอร์เซ็นต์แปลงสูงนะครับแล้วก็ เกิดดีนะครับ แล้วก็ให้ต้นสูงแตกงาสูงนะครับ แต่ว่าแปลงนี้ปลูกซ้ำปีนะครับเอาพันธุ์เก่ามาปลูกนะครับแล้วก็ ผมแล้วก็ภาวะแล้งนะครับเฮ็ดให้เพิ่นแตกงาไว้นะครับ แตกงาไว้แต่ว่าข้อดีของแตกงาไว้นี่ก็คือคุ้ม คุ้มหญ้าได้ไวนะครับคุ้มหญ้าได้ไวนะครับ กับมันห้วยบงแปดศูนย์นะครับอายุ สี่เดือน น้อยๆนะครับ ครับกับ ข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากนะครับสำหรับท่านที่ ยังท่านได้ รู้นะครับว่า พันธุ์ห้วยบงแปดศูนย์นี่ครับเป็นพันธุ์ผสมมาจากพันธุ์ ระยองหานะครับบวกกับพันธุ์เกษตรศาสตร์หาศูนย์นะครับ นะครับแล้วก็ ปลูกทดลองมาหลายปีนะครับได้มาเป็นพันธุ์ ห้วยบงแปดศูนย์นะ ครับผมกับข้อมูลนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ M-u-i Channel นะครับนำมาฝากนะครับเกษตรกรนะครับผู้ ที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับผม เพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะยังบ่ทันได้รู้นะครับอาจจะรู้แค่ว่า ห้วยบงแปดศูนย์ห้วยบงแปดศูนย์นะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์พ่อแม่มาจากไสนะครับที่มาที่ไปนะครับผมวันนี้ผมก็เลยเอาเก็บความรู้นะครับคร่าวๆนะครับ มาฝากนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆนะครับจาก มอเกษตรศาสตร์นะครับผมแล้วก็มูลนิธินะครับ สถาบันนะครับพัฒนามันสำปะหลังนะครับแห่งประเทศไทยนะครับผมผู้ ที่ ร่วมมือกันนะครับ ผสมนะครับผสมพันธุ์ มันสำปะหลังนะครับห้วยบงนะครับแปดศูนย์ออกมานะครับ ขอขอบคุณนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับข้อมูลดีๆนะครับ ครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับเนื้อที่อยู่ประมาณนะครับสิบกว่าไร่นะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วนะครับเพิ่นปลูก ห้วยบงแปดศูนย์นะครับพันเดียวนะครับ ได้กะเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ไร่ละห้าตันกว่านะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเฉลี่ยตามมาตรฐานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับเฉลี่ยนะครับผม เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเริ่มต้นที่นะครับ ที่ยี่สิบหกนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับบางเที่ยวนะครับสามสิบสองก็มีนะครับแต่ว่าช่วงที่เพิ่นขุดนะครับ ราคานะครับค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับผมเฮ็ดให้ ก็ได้เงินหลายบาทนะครับผม ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับกับมันแปลงนี้นะครับ ปีนี้ครับเพิ่นก็ได้ปลูกซ้ำนะครับเพิ่นเก่า ห้วยบงแปดศูนย์คือเก่านะครับแล้วก็บวกกับ พวงเพชรนะครับ พวงเพชร มาปลูกแซมนะครับแต่ว่าบ่บ่หลายปานใดนะครับผม แล้วก็มีพันธุ์อื่นๆนะครับที่เพิ่นมาปลูกขยายไว้นะครับผม สำหรับมันแปลงนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้ครับ M-u-i Channel ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ติชมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ M-u-i Channel ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ